ทางของความสำเร็จมีอะไรมากกว่าที่คิด ความสำเร็จเปรียบเสมือนจุดปลายทางอันใฝ่ฝันที่มนุษย์ทุกคนต่างปรารถนา แต่ละบุคคลล้วนมีนิยามความสำเร็จแตกต่างกันไป บางท่านมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จในด้านการงาน บางท่านมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จในด้านการเงิน บางท่านใฝ่รู้หาความสำเร็จในชีวิตครอบครัว หรือบางท่านโหยหาความสำเร็จทางด้านจิตวิญญาณ แล้วปลายทางของความสำเร็จที่แท้จริงนั้นมีอะไรอยู่กันแน่ คำตอบนี้อาจไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัว ขึ้นอยู่กับมุมมองและความเชื่อของแต่ละบุคคล แต่โดยทั่วไปแล้วปลายทางของความสำเร็จมักนำไปสู่สิ่งเหล่านี้ ความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่เกิดจากความพึงพอใจ เบิกบานใจ รู้สึกสมดุลในชีวิต เมื่อเราบรรลุเป้าหมาย ความฝันและการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ความสุขที่ยั่งยืนจะบังเกิดขึ้น ความหมายอันทรงคุณค่า การได้ทุ่มเท ทำงานที่เรารัก สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า ล้วนเติมเต็มชีวิตให้มีความหมาย และสร้างคุณค่าต่อสังคม ความสมหวังอันล้ำค่า เมื่อเราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านความท้าทายมามากมาย ความสมหวังอันล้ำค่าก็จะเกิดขึ้น เติมเต็มหัวใจให้เต็มเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ ความภาคภูมิใจในตัวเอง การได้ทุ่มเทพยายามฝ่าฟันอุปสรรคจนบรรลุเป้าหมาย ล้วนสร้างความภาคภูมิใจในตัวเอง หล่อหลอมให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจยิ่งขึ้น การเติบโตอย่างมั่งคั่ง เส้นทางสู่ความสำเร็จเปรียบเสมือนบทเรียนอันล้ำค่า หล่อหลอมให้เราเรียนรู้ พัฒนาตัวเอง ฝึกทักษะ และเติบโตทั้งร่างกายและจิตใจ และสติปัญญา อย่างไรก็ตาม เส้นทางสู่ความสำเร็จนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย สิ่งที่สำคัญคือเราต้องมีความมุ่งมั่นอดทนพยายามที่จะไม่ยอมแพ้ จงจำไว้ว่าปลายทางของความสำเร็จนั้นไม่ได้อยู่ที่จุดหมายปลายทาง แต่อยู่ที่การเดินทางระหว่างที่เราได้เรียนรู้ เติบโต ค้นพบศักยภาพ และประสบการณ์อันล้ำค่ามากมาย ดัง